ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเราเกิดมาก็ต้องมีความเกี่ยวพันกับคนอื่น จะเกี่ยวพันโดยฐานะที่เราเกิดมา หรือจะไปสัมพันธ์กับในฐานะหน้าที่การงาน หรือบางทีเราไปสร้างสัมพันธไมตรีด้วยการลงทุน เมื่อความสัมพันธ์เกิดขึ้น จงรักษาความสัมพันธ์ด้วยการผูกพันเข้าไว้ เพราะไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นง่ายๆ บางคนสร้างได้แต่ไม่รักษา บางคนน่าจะทำแต่ไม่กระทำ กลับไปเห็นสิ่งอื่นว่าดีกว่าความสัมพันธ์ตัดขาดเสีย เช่นสายรก สายเลือด สายรัก สายพวกสายพัก สายสำนักสายน้ำ ขาดสายทั้ง7สายเรียกว่าสายสัมพันธ์ซะแล้ว เราจะอยู่อย่างไร จงเห็นค่าของความสัมพันธ์ ว่าความสัมพันธ์มีค่ามหาศาล เพราะบันดาลสรรพสิ่งเป็นจริงได้ ควรรักษาอดออมถนอมใจ ให้ยาวไกลคงมั่นนิรันดร ผู้ใดที่ผูกสัมพันธ์ได้ รักษาความสัมพันธ์ได้ ความสัมพันธ์นั้นจะยืนยาวยืนยง และผูกพันต่อไปกับอีกคนอื่นคนอื่นคนอื่นโดยที่เราไม่รู้ และนั่นคือความไม่ตกต่ำ